สวัสดีคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาสุ่มเพชรแบบ Pet Simulator เองนะครับ ในเกม Roblox นะ ก็ คนขอก็มีประมาณนี้นะ ก็ ไม่ได้เยอะมากนะจริงๆผมก็ไม่ได้อยากให้แบบมันเยอะมากแหละ ถ้าสมมติว่ามันเยอะมากคือผมก็จะแบบ ลงชื่อนานครับเพราะว่าผมทำ YouTube คนเดียวนะ ก็มีประมาณนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25มีประมาณ25คนนะก็ พอประมาณอยู่ก็ ทำไม่ได้นานมากนะก็ได้ลงไปแล้วนี่เพชรนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาเริ่มสุ่มกันเลยนะสุ่มเพชร63ล้านนะได้คนเดียวเลยเริ่มสุ่มใครจะได้นะครับ ใครจะได้มา ก็คนนี้ได้นะเพราะอันนี้ผมเอาชื่อย่อเข้ามานะเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะครับว่าคนไหน ก็คนที่ได้ก็คือคนนี้นะนี่ครับ เนี่ย OP นะ วิธีการได้รับก็คือให้แบบเข้ามาในกลุ่ม ดิสคอร์ด ผมนะแล้วก็ ทักเข้ามาแชทส่วนตัวผมนะ ก็แชทส่วนตัวผมก็คือคนนี้นะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ นี่นะคนนี้นะคนที่ชื่อว่าหัวดิสนะนี่เดี๋ยวพอเข้ามาแล้วก็เอาเนี่ยแล้วก็กด แชทเลยนะแล้วก็เข้ามาบอกว่า เป็นคนได้นะก็เดี๋ยวผมก็จะเอาไปให้นะ ก็วันนี้ก็ไปแล้วครับ